พัทยาหมดหวัง ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ได้อีกไม่เกิน 6 เดือน ใครที่ภาวนานะว่าอยากจะให้แหล่งท่องเที่ยวที่แพงๆอ่ะที่ตอนนี้กำลังจะเจ๊งเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยใครที่แอบภาวนาลึกๆนะซึ่งเราหวังว่าคงจะเป็นแค่คนส่วนน้อยนะให้เขาเจ๊งไปเลยเพราะว่ามันแพงเกินไปจะได้กลับไปถูกๆเนี่ยนะออฟก็ต้องบอกได้เลยว่าถ้างั้นเนี่ยเวลาเรื่องแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยก็อย่ามาบ่นแล้วกันนะเวลาที่คนอื่นลำบากเนี่ยเราไปคิดไม่ดีกับเขาอะแล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยเราก็อย่าบ่นนะเวลาที่เรามีปัญหาแล้วไม่มีใครช่วยอะคือทุกคนเนี่ยมันต้องเคยเจอเรื่องเลวร้ายในชีวิตใช่ไหมแต่ว่าถ้าเจอเรื่องเลวร้ายแล้วก็มีแต่คนมาซ้ำเติมเนี่ยนะแสดงว่ายังไงอ่ะเป็นคนที่นิสัยโหดร้ายมากใช่ไหมแล้วไอ้คนแบบนั้นน่ะถ้าเกิดว่ามาเจอกับตัวเองเนี่ยแล้วไม่มีใครช่วยเนี่ยแล้วก็มีคนมาช่วยซ้ำเติมเนี่ยก็อย่าบ่นนะ ก็จากหัวข้อตรงนี้คำนี้นะก็คือคำนี้นะ desperately เนี่ยแปลว่าหมดหวังฉะนั้นพัทยาอยู่ได้อีกไม่เกิน6เดือนคือพัทยาเนี่ยพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ 80% ของรายได้ทั้งหมดดีกว่าภูเก็ตนิดนึงอันนั้น90กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ทีนี้คือพัทยาเนี่ยเขามีข้อได้เปรียบตรงที่เขาอยู่ใกล้กรุงเทพซึ่งคนกรุงเทพเป็นนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ของประเทศนะ แต่ว่าแม้กระทั่งอยู่ใกล้กรุงเทพขนาดนี้คนกรุงเทพก็ยังไม่ค่อยได้ไปคือช่วงที่เขาจัดให้ 4-7 กันยาเนี่ยเป็นช่วงชดเชยสงกรานต์คือพัทยาก็โอเคได้อานิสงส์ไปบ้างแต่ก็แค่เฉพาะช่วง4วันนั้นนะเพราะว่าตามนิสัยของคนไทยเนี่ยคือเขาจะไปเที่ยวแค่เฉพาะวันหยุดฉะนั้นวันธรรมดาก็นั่นเลยผีหลอกเลยก็คือไม่มีคนเลยฉะนั้นเขาก็จะได้รายได้บ้างก็แค่4วันนั้นแหละออฟก็เดาเอาว่าหลังจากนั้นก็เงียบเหมือนเดิม แล้วทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็คือมีแผนที่จะเปิดภูเก็ตใช่ไหมแล้วก็มีแต่การต่อต้านจากหลายๆฝ่ายซึ่งมันมีกระแสข่าวออกมาเยอะว่าตอนนี้ประเทศไทยถังแตกแล้วไม่มีเงินตอนนี้ถึงขั้นต้องกู้แล้วอะถ้าเกิดจะหวังว่าให้ไปช่วยอุ้มภาคการท่องเที่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีวัคซีนเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเงินไปอุ้มหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็เดานะออฟเดาเฉยๆว่าจะต้องมีบางคนเนี่ยคือต่อให้คุณบอกว่าคุณไม่มีรายได้เลยเป็นศูนย์ก็ตามเนี่ยนะฉันก็ภาวนาว่าอยากให้มันหายไปเลยเขาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบที่ว่าตั้งแต่มีต่างชาติเข้ามาเนี่ยเมืองท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงจริงๆก็ไม่ได้แพงหมดนะคือเอาก็จริงๆนะที่พวกเราเคยไปเนี่ยไม่ได้แพงหมดนะที่พักก็ยังไม่ได้แพงนะแต่แน่นอนค่าครองชีพบางอย่างแพงขึ้นก็จริงใช่ไหมซึ่งมีคนที่อาจจะแอบภาวนาอยู่ในใจว่าอยากให้ย้อนกลับไปเหมือนสมัยเขายังหนุ่มๆสาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะแบบนี้ส่วนใหญ่ต้องเป็นคนสูงอายุก็คืออยากให้มันย้อนยุคอยากให้มันถูกพอมีต่างชาติมาแล้วมันแพงฉะนั้นคุณก็หายไปเลยดีกว่าคืออัปเดาว่าเขาต้องคิดแบบนี้แน่ ซึ่งพวกเราเองเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเข้าข้างหรือว่าเห็นด้วยนะกับการที่ว่ามันจะแพงขึ้นเมืองท่องเที่ยวส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายแพงเนี่ยพวกเราก็ไม่ได้เห็นด้วยเพราะว่าถ้าไปดูวิดีโอรีวิวการเที่ยวไทยของ GoNoGuide เนี่ยเราจะบ่นตลอดว่าเดินทางไม่สะดวกแล้วก็ค่าเดินทางก็แพงแล้วบ่นตลอดแต่ว่างานเนี้ยความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยขนาดเป็นคนที่บ่นมาตลอดเนี่ยก็ยังไม่เห็นด้วยว่าอยู่ดีๆจะให้เขาล้มไปเลยให้เขาหายจากโลกนี้ไปเลยแล้วมา reset กันใหม่อะไรอย่างเงี้ยเอาไม่เห็นด้วยเลยเอางี้ดีกว่าเราไม่ควรที่จะคิดแบบนั้นครั้งเนี้ยวิกฤตโควิดเนี่ยทำให้เขาได้บทเรียนแล้วว่าเขาก็อาจจะพึ่งพาต่างชาติมากเกินไปแต่ว่าเราให้มันจบไปก่อนให้โควิดมันจบไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาค่อยๆปรับเปลี่ยนอะไรกันก็ว่ากันไปอีกทีนึงแต่ต้องช่วยเขาก่อนให้เขาอยู่รอดเพราะว่าถ้าเจ๊งไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมยาก คือสรุปให้มันผ่านไปก่อนแล้วก็ค่อยมาว่ากันใหม่ไม่ใช่ว่ามาภาวนาให้เจ๊งไปเลยอย่างนี้ไม่ถูกถ้าอย่างนั้นนะออฟก็พูดได้เหมือนกันนี่เราสมมุติเฉยๆนะสมมุตินะเราไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆนะ สมมุติว่าหมั่นไส้ข้าราชการมากเลยสิทธิประโยชน์เยอะเหลือเกินแล้วก็ใครๆก็อยากจะเป็นข้าราชการใครที่ผ่านชีวิตวัยเด็กมาเนี่ยคงจะเจอแรงกดดันเกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควรเพราะว่าคนไทยชอบเป็นข้าราชการใช่ไหม ฉะนั้นเราก็สมมุตินะว่าเราหมั่นไส้ข้าราชการเหลือเกินอยากให้เลิกระบบราชการไปเลยอย่างนี้เอาไหมอ่ะก็คือเลิกไปเลยทั้งยวงเลยอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นพนักงานปกติให้หมดเลยเลิกสิทธิพิเศษราชการให้หมดเลยอย่างนี้เอาไหมอ่ะหรือว่าสมมุติเราหมั่นไส้คนทำงานเอกชนที่ระดับมีเงินเดือนเยอะๆนิดนึงที่ชอบทำตัวหรูหราใส่เครื่องประดับแพงๆขับรถหรูๆแพงๆผ่อนบ้านผ่อนนู่นผ่อนนี่แพงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ให้บริษัทพวกนี้เขาล้มไปเลย อย่างนี้ดีไหมเราหมั่นไส้เขามากเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ถูกใช่ไหมมันต้องมีวิกฤตแล้วก็ทำให้เขาคิดได้แล้วก็ค่อยปรับกันใหม่อีกทีนึง เริ่มข่าวกันเลยนะครับลิงก์ของข่าวนี้ไว้ใต้วิดีโอนะครับข่าวนี้ค่อนข้างยาวอาจจะไม่ได้อ่านหมดนะครับตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเรายังปิดกั้นพรมแดนไม่ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาอีกสัก6เดือนนะครับตามที่มีคุณหมอฝ่ายลบบางท่านได้เคยออกมาบอกไว้ว่าให้ปิดไปอีกอย่างน้อย6เดือนเนี่ยนะเขาบอกว่าการท่องเที่ยวทั้งหมดในพัทยาอาจจะคือ nearly ไม่ใช่ทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่แน่ๆการท่องเที่ยวทั้งหมดหรือส่วนใหญ่ในพัทยาอาจจะ พังทลายนะครับคำนี้แปลว่าพังทลายฉะนั้นปิดต่ออีก6เดือนอย่างที่คุณหมอฝ่ายลบพูดไม่ได้นะครับ คือออฟย้ำอีกทีนึงนะว่าพัทยาเขามีข้อได้เปรียบที่เขาอยู่ใกล้กรุงเทพแต่ว่าถึงขนาดนี้แล้วเขายังอยู่ไม่รอดเหมือนเดิมขนาดถนนคนเดินที่มีชื่อเสียงของพัทยาร้านส่วนใหญ่เนี่ยจนถึงป่านนี้ก็ยังคงปิดอยู่คือส่วนใหญ่ยังปิดเลยอะถึงแม้ว่าจะเปิดการเดินทางในประเทศตั้งแต่มิถุนาแล้วก็ตามนะแล้วก็บางส่วนซึ่งเป็นคงจะเป็นส่วนน้อยแหละก็คือต้องเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจเป็นเน้นคนในประเทศแทนแล้วก็ความสิ้นหวังแบบเดียวกันก็เหมือนกับของภูเก็ตแล้วก็เกาะสมุยเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่พึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างมาก อย่างที่บอกนะว่าจะหาว่าเขาพึ่งพาต่างชาติมากหรือยังไงก็แล้วแต่เถอะที่จะทำให้ค่าครองชีพแพงค่าเที่ยวแพงเนี่ยไว้ค่อยไปเปลี่ยนกันทีหลัง แต่ตอนนี้ต้องให้อยู่รอดก่อน ต้องทำความเข้าใจกันว่าการที่ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย ธุรกิจการท่องเที่ยวมันไม่ได้มีแต่โรงแรมหรือทัวร์นะคือมันมีเยอะมากเลยถนนตอนกลางคืนหรือว่าเซเว่นหรือแมคโดนัลล์เบอร์เกอร์คิงคือเป็นแบบบริษัทยักษ์ใหญ่ก็ยังปิดตัวหรือว่าร้านนวดหรือโรงเรียนสอนภาษาโรงเรียนสอนทำอาหารสำหรับคนต่างชาติก็ยังปิดตัว แม้แต่กระทั่งตอนนี้ธุรกิจที่ยังไม่ถึงกับปิดตัวก็ยังคงกำลังลำบาก แล้วก็แม้กระทั่งนะโรงพยาบาลของเมืองคลินิกหรือหมอฟันที่มีลูกค้าเป็นชาวต่างชาติหรือเป็น medical tourism การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์เนี่ย ก็ยังต้องปิดตัว คนท้องถิ่นก็สูญเสียงานแล้วก็ต้องกลับไปที่บ้านเกิดคือพัทยาเนี่ยเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับที่15นะ15ของอะไรไม่ได้บอกแต่น่าจะเป็น15ของโลกหรือเปล่า อ๋อนี่15ของโลกนี่ตัวอักษรสีส้ม มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวพัทยาเฉพาะต่างชาติประมาณ 8-10 ล้านคนถือว่าเยอะมากนะเพราะว่าถ้าเฉพาะของดูไบที่เราเคยอ่านมาเมืองท่องเที่ยวชื่อดังของ UAE เนี่ยมีนักท่องเที่ยวปีที่แล้วประมาณ16ล้านคนเรียกได้ว่าพัทยาเนี่ยนะพื้นที่นิดเดียวเนี่ยนะมีตั้งเกือบ10ล้านคนเยอะมากแต่ตอนนี้เหรอเหมือนกลายเป็นเมืองร้างถึงแม้ว่าเขาจะเปิดการท่องเที่ยวในประเทศแล้วก็ตามเนี่ยนะก็ยังช่วยอะไรไม่ค่อยจะได้นะ มาถึงตอนนี้อยากให้เพื่อนๆที่ยังฟังอยู่ช่วยกันเดานะว่าทำไมคนในประเทศเนี่ยที่ถึงแม้ว่าเราจะมีโปรโมชั่นสารพัดแล้วก็ตามเนี่ยสุดท้ายก็ยังไม่ค่อยได้มาเที่ยวพัทยาเพราะว่าอะไรก็ตรงนี้การท่องเที่ยวของเมืองเนี่ยเขาก็พยายามนะเร่งให้จัดงานประชาสัมพันธ์ให้คนในประเทศเนี่ยเขาเข้ามาเที่ยวกันบ้างก็อย่างที่บอกว่าคนไทยเที่ยวแค่วันหยุดฉะนั้นต่อให้จัดให้ตายยังไงเนี่ยนะเขาก็มากันแค่วันหยุดฉะนั้นวันธรรมดาก็คงจะว่างๆโล่งๆร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งในเมืองเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องดิ้นรนปรับเปลี่ยนเมนูนะจากขายอาหารซีฟู้ดเนี่ยมาเป็นเมนูข้าวแล้วก็เมนูอาหารไทยตามปกติเนี่ยดิ้นรนเพื่อที่จะให้ได้รายได้วันละ 1,000 บาท ก็เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็บอกว่าตั้งแต่ที่รัฐบาลเนี่ยเขาเปิดคือเร่งในเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศใช่ไหมที่เขาบอกออกโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมต่างๆเนี่ยแต่มันก็ยังไม่พอนี่ไง it is not enough ก็คือผู้คนทั่วประเทศเนี่ยก็ถูกผลกระทบจากเรื่องของการเงินนี่ไงเราได้คำตอบแล้วก็คือไม่ใช่เฉพาะภาคท่องเที่ยวแต่คนอื่นเขาก็มีปัญหาเรื่องเงินก็คือเป็นผลจากโคโรนาไวรัสการระบาดของโควิดแล้วเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่มีเงินมากพอที่จะเอามาเที่ยวเล่นหรอกคือมันเป็นภาวะที่แบบยังไงอ่ะเราจะเลือกอะไรอ่ะระหว่างที่ว่าเราจะยอมเอาคิดว่าถ้าผ่านไปมากกว่านี้นะมันไม่ใช่เฉพาะภาคการท่องเที่ยวที่มันจะกระเทือนไงมันจะกระเทือนไปหมดทุกอย่างเลยนะแล้วเราจะทำยังไงระหว่างที่มุมนึงก็คือกลัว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 การระบาดของโควิดติดเชื้อในประเทศเพิ่มขึ้นสัก1คนก็ไม่ได้ ก็จะกลัวเป็นคลัสเตอร์ต้องกลัวระบาดกับอีกมุมนึงก็คือเรากำลังจะเศรษฐกิจกำลังจะแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆก็หมายความว่าถ้าผ่านไปอีกใช้เวลานานกว่านี้เนี่ยก็จะต้องลำบากกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราคิดว่าเราจะเลือกแบบไหน แล้วอันนี้เขาก็มาสัมภาษณ์เจ้าของร้านขายของที่ระลึกที่ริมถนน Walking Street คือถนนคนเดินเนี่ยเขาบอกว่ารัฐบาลก็มีการช่วยเหลือทางด้านการเงินนะโดยการให้เงินกู้คือรัฐบาลช่วยลูกจ้างโดยการแจกเงินแต่กับเจ้าของธุรกิจรัฐบาลดันให้แต่เงินกู้แบงก์โลนเนี่ยคือเงินกู้คือหมายความว่าสุดท้ายคุณก็ต้องใช้คืนเขาอะถึงแม้ว่าจะดอกเบี้ยต่ำก็ตามเนี่ยนะสุดท้ายคุณก็ต้องใช้คืนเขาอะรัฐบาลไม่เคยให้เงินเจ้าของธุรกิจแบบให้แล้วให้เลยเลยนะมีแต่ให้แต่เงินกู้นะคือจริงๆแล้วมันต้องสลับข้างกันนะรัฐบาลจะต้องไปให้เงินกับเจ้าของธุรกิจเพื่อให้เจ้าของธุรกิจเนี่ยให้แบบให้เปล่าเลยนะไม่ใช่ว่าให้กู้นะเพราะว่าเจ้าของธุรกิจเขาจะได้อยู่ต่อแล้วเขาจะได้จ้างลูกจ้างต่อไงมันเป็นลูกโซ่อะมันไม่ใช่ไปให้เงินลูกจ้างแล้วลูกจ้างเขาก็ไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรที่มีประโยชน์ต่อไงก็แค่เอาไปเลี้ยงชีวิตเฉยๆให้เจ้าของธุรกิจดีกว่าก็คือไอการให้เงินกู้เนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาในระยะยาวไงสำหรับเมืองท่องเที่ยวถ้าเกิดว่าพรมแดนยังคงปิดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาอีกสัก6เดือนเนี่ยนะการท่องเที่ยวทั้งระบบของพัทยาเนี่ยก็คือจะพังทลายคือเกือบทั้งระบบ ต่อมาก็คือสัมภาษณ์เจ้าของบาร์ที่ทำธุรกิจมาถึง20ปีเขาบอกว่ามันไม่มีอะไรที่จะแย่เท่าครั้งนี้อีกแล้วแต่ตัวเขาเองยังพอโชคดีว่าเจ้าของที่ดินที่ให้เช่าเนี่ยนะเขาก็มีการช่วยเหลือเขาบ้างไงแต่ว่าสำหรับคนอื่นเนี่ยคือคนที่ตั้งร้านอยู่ในพัทยาเนี่ยมันไม่ใช่ที่ของเขาเองไงก็ต้องมีคนให้เช่าอยู่แล้วใช่ป่ะฉะนั้นใครโชคดีกับเจ้าของที่ดินก็พอจะช่วยแต่ใครโชคไม่ดีก็อาจยังคงต้องจ่ายค่าเช่าทั้งที่รายได้ก็ไม่มีคือเรียกได้ว่าไม่ใช่ว่าเปิดร้านไม่ได้แล้วก็คือแค่รายได้เป็นศูนย์นะติดลบเลยนะเพราะว่าถ้ายังจ้างลูกจ้างอยู่เนี่ยก็ต้องให้เงินเดือนต่อใช่ไหมถึงแม้ว่าบางทีจะตัดเงินเดือนไปแล้วเพราะว่าลูกค้าไม่มีแต่ก็ยังให้เงินเดือนอีกอยู่ดีถ้ายังจ้างกันอยู่ใช่ไหมแล้วก็ยังต้องจ่ายค่าเช่าจ่ายค่าภาษีอะไรต่างๆอีกสารพัดคือมันมีแต่ติดลบไปเรื่อยๆเขาบอกว่าเจ้าของบาร์คนนี้เขาบอกว่า คือการที่รอแล้วรออีกไม่มีความหวังอะไรเลยเนี่ยเหมือนกับรอให้ฝนตกในช่วงฤดูแล้ง คือเพราะมันไม่มีทางตกไง แล้วก็คนสุดท้ายก็คือเจ้าของ The Stone House บนถนน Walking Street ก็บอกว่าตอนนี้ธุรกิจของเธอเนี่ยตกลงไปกว่า 70% แล้วก็ลูกค้าก็คือเปลี่ยนจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นคนไทยท้องถิ่นก็คือยังพอมีรายได้บ้างประมาณ 30% นะแต่ว่าเขาก็ต้องตัดเงินเดือนของลูกจ้างเพื่อที่จะรักษาธุรกิจเอาไว้แล้วก็ถ้าเกิดสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นไปกว่านี้เนี่ยก็จะต้องปิดกิจการหรืออย่างน้อยก็ปิดชั่วคราว ครับก็ตอนนี้เรามาดูความคิดเห็นของบางคนนิดนึงนะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะเราหวังว่าคงจะเป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะ ก็เขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกก็ผู้คนก็ยังคงเดินไปเดินมาโดยที่ใส่มาสก์ใช่ไหมทุกคนเนี่ยไม่สนใจสถิติและความเป็นจริงใดๆทั้งสิ้นเลยเผลอๆพวกเขาเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนถนน walking street เนี่ยคือขุดถนน walking street เสร็จแล้วก็ปลูกข้าวแทนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผู้คนจำนวนมากเนี่ยก็ยังคงเชื่อรัฐบาลของพวกเขาแล้วก็สื่อต่างๆที่พยายามจะบอกพวกเขาแล้วก็มีทิ้งท้ายด้วยว่าอะไรเนี่ยแล้วก็หยอดท้ายเหมือนเป็นภาษาไทยแต่ว่าไม่เก่งภาษาไทยเปล่าวะอ๋อใช่สมน้ำหน้าเขาพิมพ์แบบนี้ สมน้ำหน้าเขาพูดแบบนี้ไม่ได้เอาพูดนะ หวังว่าพวกนี้เขาคงไม่ใช่หน้าม้ามาโพสนะนี่คนต่างชาติจริงๆใช่ไหมเนี่ยเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยเขาทำลายประเทศไทยเนี่ยเป็นเพราะว่ามีคนตายแค่ไม่กี่คนน่าละอายมากครับอันนี้ก็ขอเป็นคนสุดท้ายนะเดี๋ยวจะยาวเกินไปก็คือถ้ารัฐบาลไทยและประชาชนของไทยเนี่ยต้องการปิดกั้นการเดินทางของต่างชาติเนี่ยนะผลก็คือเศรษฐกิจเนี่ยก็จะร่วงหล่นด้วยการที่มีคนถูกเลิกจ้างจำนวนมาก แล้วก็มันเป็นความรับผิดชอบของพวกเขาเองทั้งหมดไม่ใช่ของพวกเขาเราอยากให้เปิด แต่ว่าเราต้องมาร่วมรับผิดชอบไปด้วยงั้นหรือ แต่จริงๆจะบอกว่าหมอเนี่ยเขาก็ตอนแรกถึงจะพูดจาไว้แบบนั้นนะแต่ว่าเขาบอกว่าส่วนตัวของเขาแล้วเนี่ยก็โอเคเขาก็รู้สึกเสียใจกับการที่ผู้คนจะต้องเสียงานแล้วก็จะต้องเอาตัวรอดนะแต่ด้วยนิสัย selfish ฉันก็สนุกกับการที่ไม่ค่อยมี tourist นะนี่ก็คือความคิดของคนไทยบางส่วนด้วยเหมือนกันแหละเอาว่าก็บางส่วนนะไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนะ <laughs> ฉันคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเศรษฐกิจที่ต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวตั้ง40ล้านคนเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลแล้วก็มันเป็นการทำให้สิ่งแวดล้อมไม่สมดุลมันมีการเขียนเอาไว้บนกำแพงพัทยาเมื่อปีที่แล้ว ใช่ฉันจำได้ว่ามันเหมือนกับปี1980ก็งงๆนิดนึงคือสรุปว่าคนต่างประเทศบางคนเอาก็เดาว่าคนนี้เขาคงอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วแหละฉะนั้นคนที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เหมือนกับไม่ค่อยเดือดร้อนไงยังไงฉันก็ได้อยู่อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยเขาก็พูดเองว่าเนี่ยฉันพูดถึงไอ้การที่เขียนบนกำแพงแล้วก็ฉันจำได้มันเหมือนเมื่อปี1980เหมือนกับอยู่มานานแล้วอย่างนั้นแหละนะออฟก็ไม่ได้ลำเอียงนะอ่านแต่คอมเมนต์ที่เห็นด้วยก็คือคอมเมนต์ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็อ่านอยู่เหมือนกันนะ ก็คืออย่างที่บอกนะว่าเราก็อยู่ในภาวะที่ว่าคือเราพึ่งพาการท่องเที่ยวมากเกินไปใช่ถูกต้องแต่ว่าเราไม่ควรที่จะอยู่ดีๆก็ปล่อยให้มันพังไปแล้วบอกว่าค่อยมาสร้างใหม่คือการสร้างใหม่เนี่ยมันไม่ง่ายไงเขาได้รับบทเรียนแล้วไงที่ว่าเขาต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติมากเกินไปฉะนั้นเราก็ควรจะให้ฟื้นฟูขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยๆมาปรับกันใหม่ มันน่าจะเป็นวิธีที่ดีกว่านะครับ ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง หรือใครที่ได้ไปที่ต่างๆในประเทศมาแล้ว แล้วมันเงียบหรือมันคึกคักหรือมันยังไง เพราะว่ารัฐบาลก็ออกโปรให้ไปเที่ยวกันใช่ไหม แถมยังง้อแล้วง้ออีกอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วผลเป็นไงที่อื่นน่ะ นอกจากพัทยาแล้วผลเป็นยังไงก็อยากให้ช่วยแชร์กันที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ